เข้าสู่วาระกระทู้ถามแยกเฉพาะนะครับ ก็ ขอเรียน ท่านสมาชิกผู้ถามและท่านรัฐมนตรีผู้ตอบแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็คือให้พี่น้องประชาชน ผู้ติดตามได้รับทราบว่าอันนี้ก็เป็นไปตามข้อบังคับการประชุม สภาผู้แทนราษฎรฉบับปัจจุบันที่กำหนดให้มีกระทู้ถามแยกเฉพาะเพื่อ ให้นำเรื่องเฉพาะเรื่อง เฉพาะเรื่องเฉพาะบุคคลเฉพาะพื้นที่มาถามในห้องนี้ในห้องกระทู้ถาม ซึ่งมีการกำหนด กระบวนการในการถามไว้แตกต่างจากกระทู้สดด้วยวาจาและกระทู้ถามทั่วไป กล่าวคือกระทู้ถามสดด้วยวาจานั้นให้ถามและตอบภายในสามสิบนาที กระทู้ถามทั่วไปก็ไม่กำหนดเวลาให้ถามได้สองครั้งกระทู้ถามสดถามได้สามครั้งกระทู้ถามแยกเฉพาะ ให้ถามได้สองครั้ง แล้วก็ไม่เกินยี่สิบนาทีทั้งผู้ถามและผู้ตอบรวมกันอันนี้เป็นลักษณะโดยเฉพาะนะครับแต่ว่า มีกำหนดไว้ในการตั้งกระทู้ถามซึ่งท่านผู้ถามเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับท่านผู้ตอบท่านรัฐมนตรีก็มีประสบการณ์แต่ว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าข้อกำหนดก็คือ กำหนดว่าต้องชัดเจน ไม่วนเวียนซ้ำซาก หรือมีลักษณะเป็นการอภิปราย ข้อนี้ครับเป็นข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองซึ่ง สมาชิกส่วนหนึ่งจะปฏิบัติไม่ได้เพราะเราจะเห็นว่าเวลาตั้งกระทู้ถามบางท่านจะอภิปรายจนเกือบหมดเวลาก็เลยก็เขียนก็บังคับไว้เลยว่าต้องไม่มีลักษณะเป็นการอภิปรายก็คือตั้งประเด็นแล้วก็เสนอข้อเท็จจริงแล้วก็ถาม กับท่าน ผู้ถามท่านนิยมเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีประสบการณ์อยู่แล้วท่านก็ทำเป็นตัวอย่างได้เช่นเดียวกับท่านรัฐมนตรีผมก็ขอเริ่มกระทู้ถาม แรกเลยนะครับคือกระทู้ถามที่ หนึ่งจุด สามจุดหนึ่ง ซึ่งคุณอนุรักษ์บุญสนถามแต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้ขอเลื่อนไปเป็นวันที่สองธันวาคมนะครับ กระทู้ถามที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง ของท่านนิยมเวชกามาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกรุณามาตอบด้วยตัวท่านเองนะครับขอเชิญท่านนิยมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ กระทู้ผมเป็นกระทู้แยกเฉพาะแต่ยื่นไว้ตั้งแต่ วันที่ยี่สิบห้ากันยาที่ผ่านมา ครับก็เลยอาจจะปรับนิดหน่อยเพราะบางท่านต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านก็เมตตาจัดการให้ในหลายเรื่องเพราะนั้นที่เหลือไม่ใช้เวลาเกินหรอกครับท่านประธานครับเพราะว่าบางอันก็ได้แล้ว เพราะว่าผมยื่นไปสองเดือนกว่าแล้ว คือ ในหัวข้อคือขยายเขตไฟฟ้าแต่ วันนี้ต้องกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ด้วยจริงๆว่าขอบคุณที่ที่ท่านจัดการในบางเรื่อง แต่ที่ผมไปมาไปดูมาอาจจะปรับนิดหน่อยตรงประเด็นหมู่บ้าน ซึ่งวันนี้ก็มีในนี้แหละครับเพียงแต่ว่าไม่เฉพาะไฟฟ้า คือบ้านโนนเจริญนี่ ตำบลกกปลาซิวโนนเจริญคือหมู่เก้านะครับตำบลกกปลาซิวอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร หมู่บ้านนี้ตั้งขึ้นแต่ เป็นตามพระราชกฤษฎีกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ กว่าๆผมจำไม่ได้แต่ว่า ตั้งเป็นราชกฤษฎีกามีผู้ใหญ่บ้านมี อบต.มีสมาชิกอะไรครบตามนั้น ส่วนที่หมู่เก้าตำบลด้านม่วงม่วงคำหมู่สิบหกตำบล ตองโขบ แล้วก็หมู่สิบเจ็ดบ้านนาดอย บ้านเหล่านี้ท่านเมตตา ผมขอไฟฟ้าไปท่านก็กำลังจัดการให้อาจจะไม่เสร็จแต่ไม่เป็นไรเขาขอบคุณเริ่มเดินการอยู่แต่ที่ผมจะต้องพูดวันนี้เลยคือ เฉพาะบ้าน โนนเจริญหมู่เก้าซึ่งหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนภูพาน บ้านนี้ผมเข้าไปดูครั้งแรกเขาก็ร้องเรียนมาหลายรอบแล้วผมก็หารือในสภาแต่ยังไม่รับการดูแลวันนี้ผม พบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่ง ท่านดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว จึงต้องขอความเมตตาละวันนี้ยังไงก็ท่านต้อง ประสานไปท้องถิ่นหรือยังไงกันแล้วแต่ บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน ไม่มีถนนเข้าครับ ชาวบ้านต้องทำถนนกันเองอะ โดยการลงขันวันนั้นผมไปดูเขากำลังปรับเพราะวันนี้มันหลังจากที่หน้าฝนผ่านไป ก็ถนนพังชำรุดเสียหายหมด อันนี้คือส่วนมันดีนะนี่ สะพาน ชาวบ้านทำกันเองเป็นสะพานไม้ ซึ่งวันนี้ ผมคิดว่าในประเทศไทยมีไม่มากแล้วล่ะ ทำกันเอง สะพานไม้ก็พอเที่ยวได้ แต่หน้าแล้งนี่เขา ชาวบ้านนี้ขยันนะครับ เขาไม่ได้ใช้สะพานตรงนี้เพราะว่าหน้าแล้งนี่น้ำในลำห้วยที่เข้าหมู่บ้านมันแห้งเขาก็จะโค้งไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อรักษาสะพาน แต่วันนี้ถนนที่มันมีปัญหานี่ เขาต้องลงขันกันหมู่บ้านละเออครัวเรือนนั้นหนึ่งร้อยบาท โดยใช้รถไถนาแหละรถไถนาเป็นรถของหมู่บ้านไม่ต้องจ้าง มาปรับพื้นที่พอเที่ยวได้ มันมีอีกอันหนึ่งที่มีรถกำลังไถอยู่ในภาพ ผมจึงกลับเรียนท่านประธานฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่า ลักษณะแบบนี้ ผมก็ฝากเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผมก็เคยจะเข้าไปดูหลายครั้ง แต่พอสอบถามไปหารือในสภาหลายรอบ ก็ยังไม่รับ คำตอบจากพื้นที่ ก็ผมได้รับรายงานจากกระทรวงมหาดไทย ท่านคงไม่เห็นอ่ะจากอำเภอจากจังหวัดมาบอกเสร็จแล้วดำเนินการแล้ว น้ำประปาไม่ต้องพูดถึงฮะเขาใช้ บ่อแต่ไม่ใช่บ่อแบบ แบบขุดเหมือนพื้นที่ราบ เขาใช้บ่ออันนี้อันนี้หมายถึงว่า ไฟฟ้าที่เขาใช้แบตเตอรี่กันเอง บางคนมีฐานะหน่อยเพราะบ้านนี้ ส่วนใหญ่ ปลูกมันสำปะหลัง กับยางพาราแต่ว่าเอิญยางพาราวันนี้โลสิบแปดบาท มันสำปะหลังก็ยังดีหน่อยบาทแปดสิบถึงสองบาท นี่ ก็ พอมันทางเข้านี่เป็นเรื่องยากมาก ครั้งแรกก็ว่าผ่านเขตทหารเพราะมันอยู่ในป่า แต่วันนี้ทหารไม่มีปัญหาเขาบอกพร้อมจะให้พื้นที่ดูแลและทำได้ ผมก็เลยเข้าไปดูพอไปดูชาวบ้านนี่ขยันมากนะท่าน ท่านประธานขยันมากท่านรัฐมนตรี ทำกันอย่างเอาเป็นเอาตายปลูกมันสำปะหลังขายได้เท่าไหร่ก็ช่วยกัน ร้อยกว่าหลังคาเนี่ย ผมจึงกราบเรียนท่านประธานถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงว่า เมตตาเขาหน่อยได้ไหมดูแลเรื่องถนนหนทางเข้าหน่อย ไฟฟ้าถ้าไม่มีก็ประสานให้เขาทำให้หน่อยแต่คนที่มีพอมีตังอยู่สองสามบ้านซื้ออะไรที่ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์น่ะ ก็มาทำเพราะมันไม่ช่วยตัวเองจะทำยังไงผมถามเขา วันนั้นผู้ใหญ่บ้านในเหลือสีมูลนี่ผู้ช่วยอบตก็พาเดินดู ผมก็คิดว่าเขาโกหกคนเหมือนกันนะเอ๊ะมันขนาดนี้ละบ้านนี้ ปรากฏว่า จริงๆ แต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปน่ะกลางคืนก็ทางภาคราชการในอำเภอแล้วเข้าไปก่อนก็บอก ไปให้เขาจุดไฟถ่ายภาพอะไรไม่รู้นะแต่ว่าผมไปดูแล้ว มันเป็นเรื่องที่ต้องต้องมาบอกเรียนทางผู้บริหารของบ้านของเมืองโดยเฉพาะท่าน รัฐมนตรีผมเนี่ยท่านเป็นคนมีจิตใจเอื้ออารีท่านอยู่แล้วผมจึงกล่าวเรียนว่าวันนี้ ท่านจะทำยังไงให้เขาพอมีชีวิตเหมือนบ้านเหมือนเมืองอื่น ให้เขาเข้าหมู่บ้านได้ ทำมาค้าขายเขาได้นะหมายความว่าเขาขนสินค้าพวกมันสำปะหลังพวก ยางพารามาขายได้ อันนี้เลยกลับกลับเรียนถามเป็นข้อแรกผมไม่ใช้เวลามากท่านประธาน
ครับผม
ผมก็ใช้เวลาเนี่ย
เกือบหมดเวลา
ก็
<laughs>
ครับก็กระทรวงมหาดไทยมีแผนการดำเนินงานติดตั้ง ไฟส่องสว่างเรื่องถนนหนทางเรื่องน้ำประปาพอจะประสานได้ไหมเพราะว่าน้ำประปาอาจจะไม่ต้องใหญ่โตแต่ว่าขอให้มันมีใช้เพราะผมดูแล้วมันมีแค่สองบ่อ ไม่ได้ขุดลึกแต่ว่าไม่แห้งฮะบ่อตรงนี้ไม่แห้ง ขอถามท่านนี้แล้ว ว่าจะดำเนินการช่วยเหลือเขายังไงขอบคุณมากครับรายละเอียด
กับเพื่อประโยชน์กับในการให้ข้อมูลนะครับอนุญาตให้ผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านพงศกรยุทธโยวิทย์ และก็คุณสุทธิชัยเรืองประภาวุฒิ คุณเจตเสียงลือชาให้ ให้ข้อมูลและอยู่ในห้องประชุมได้ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ก็อย่างที่ท่านได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าท่านไม่ได้ถามตามที่ได้ส่งมาอย่างเดียวแต่ผมก็จะตอบให้ได้หมดนะครับ มีสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกคือเรื่องของไฟฟ้าเรื่องที่สองคือเรื่องของถนนหนทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เรื่องแรกก่อนเรื่องของไฟฟ้า รัฐบาลโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นก็ยังคงดำรงเจตนารมณ์ที่จะให้ประชาชนทุกครัวเรือนมีไฟฟ้า ได้มีโครงการขยายไฟฟ้ามาตามลำดับ นะครับจนขณะนี้ปัจจุบันก็ยังมีโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้ราษฎรรายใหม่โครงการที่สองตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกสิบแปด เป้าหมายทั้งสิ้นจำนวนเงินประมาณ หกพัน กว่าล้านนะครับขณะนี้ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับยังเหลือราษฎรที่ยังยังขยายได้ประมาณแสนกว่ารายยังมีเงินพอพร้อม คำตอบคือการไฟฟ้าพร้อมที่จะขยายเขตไฟฟ้าไปยังหมู่บ้านใดก็ได้รวมทั้งหมู่บ้าน ที่ หมู่เก้านะครับโคกตำบล กกประซิวนี่ด้วยของของสกลนครภูพานสกลนครนี่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็พร้อมที่จะไป ปัญหาก็คือ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องของการไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องของมหาดไทยเป็นเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดูแลป่าสงวนอยู่ไม่ดูแลให้กระทรวง ให้กระทรวง ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ดูแลให้คนทั้งชาตินี้มีป่าอยู่นะครับ หมู่บ้านเนี่ยตั้งอยู่ในเขตป่าสงวน จึงทำให้การปักเสาผ้าสายของการไฟฟ้าเนี่ยทำไม่ได้ มีหนทางที่จะทำได้ไหม อของเดิมเนี่ย เมื่อกี้ย้อนกลับไปนะครับว่าคำว่าพร้อมเนี่ยทางกระทรวงเนี่ยมหาดไทยได้หารือกับทางทางการไฟฟ้าปัจจุบันนี้ไม่มีไม่มีอุปสรรคเลยเช่น เมื่อก่อนเนี่ยต้องมีเงินค่าใช้จ่ายเฉลี่ยไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อราย ปัจจุบันนี้จะแสนกว่าก็เดิน สองแสนก็เดินให้การไฟฟ้าเดินให้หมดแต่ไปติดพื้นที่ป่า อย่างไรก็ตามผมก็ได้หารือกับทางกระทรวงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งก็ได้มาได้เรียนชี้แจงผมทั้งหมด เราได้แก้ไขระเบียบแล้วถามว่าป่าเนี่ยเข้าได้ไหม ทั้งป่าสงวนและป่าตามพรบป่าไม้ปีสองสี่แปดสี่เนี่ยเข้าได้หมด แต่ก็มีข้อจำกัดว่าเข้าได้อย่างไร ถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านตั้งอยู่นอกเขตแต่ปักเสาพาดผ่านป่าอันนี้ขอได้เลยนะครับ แต่ถ้าป่าผิดกฎหมายก็ไม่ใช่ว่าจะโทษทีฮะบ้านผิดกฎหมายก็มีช่องทาง ถ้าไปใช้ช่องทางคณะกรรมการ จัดที่ดินแห่งชาติคทช.ซึ่งมีพรบอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ ทำให้มันถูกต้องได้ นะครับไม่ได้ว่าจะไม่ได้สักทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องไปผ่านขั้นตอนของกรมของกระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมกรมป่าไม้เขาเพราะรักษาป่าให้ประเทศชาติถามว่าทำอย่างไรแก้ระเบียบแล้วทำได้เร็วผมเข้าใจว่าขณะนี้ที่เร่งรัดเวลาเนี่ยประมาณสี่เดือน สี่เดือนเนี่ยจังหวัดใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะพื้นที่กับจังหวัดใช้ประมาณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยให้กรรมการข้างบนใช้นะครับ ก็น่าจะประมาณสี่อย่างช้าผมเคยคุยกระทรวงทรัพย์ไม่เกินหกเดือนก็จะรับอนุมัติแต่ก็มีข้อจำกัดนะครับว่าถ้าบางป่าเขาไม่ได้ก็ไม่ได้ นะครับก็ต้องเอาเอาคนออกด้วยซ้ำไปไม่ใช่ให้อยู่นะครับ แต่สรุปแล้วว่าทำได้ ขณะนี้ ได้รับทราบปัญหาแล้วก็แล้วไปหารือกันหมดแล้วก็จะหาหนทางที่จะให้ทางท้องถิ่นท้องถิ่นเป็นคนเริ่มต้นดำเนินการเราจะเร่งดำเนินการให้เสร็จเร็วที่สุดให้ประชาชนตรงนี้มีไฟฟ้าใช้เพราะไฟฟ้านี่เขาพร้อมเขามีงบประมาณพร้อมนะครับนี่คือคือที่ปัญหาแรกที่อยากจะเรียน ปัญหาที่สองก็คือเรื่องของถนนหนทางก็ติดปัญหาเรื่องเดียวกันนะครับ ท่านต้องจำได้นะครับว่าการที่จะดูแลสาไอ้บริการสาธารณะเนี่ยเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองท้องถิ่นเขาเป็นคนทำไม่ใช่กระทรวงมหาดไทย เขาเป็นคนทำในพื้นที่เขาทำอย่างไรเขาใช้รายได้เขาเองรายได้ที่รัฐจัดให้ไม่พอขออบจได้ไม่ได้ก็ขอหน่วยหน่วยงานฟังก์ชันจากกรมโยธาธิการกรมทางหลวงชนบทอะไรก็ได้มีหนทางไปทั้งสิ้นแต่ต้องทำผมตรวจสอบมาพื้นที่นี้ได้แต่ทำ อี เอ เอ ก่อนทำ อี เอ เอ เสร็จไปผ่านของของทสเขาถ้าได้ผมก็ตั้งพอตอนนี้ผมให้กรมโยธาธิการผังเมืองทำอยู่ ถ้าเขาทำ อี เอ เอ เสร็จขอป่าไม้เสร็จผมก็ ศึกษาออกแบบพร้อมกันก็จะทำให้หางบประมาณทำให้สำหรับบ้านนี้นะครับก็เรียนภาพโดยกว้างๆนะครับคำถามแรกที่ถามมาครับ
ครับท่านนิยมถามได้มีเวลาอีกสามนาทีเศษครับ
ครับด้วยเวลาสามนาที ผมเข้าใจต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับประธานครับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานด้วยความ ฝากความหวัง ไว้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ่ะคำตอบของท่านวันนี้เขาคงได้ยินอ่ะเพราะ หมู่บ้านถึงแม้จะอยู่บนภูเขา แต่เขาก็ยังมีสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอะไรก็ส่งไปให้กันได้ มันเปลี่ยนเหมือนน้ำทิพย์นะท่านขอบคุณท่านรัฐมนตรีทีนี้ผม เท่าที่ฟังดูน่ะ ถนนเข้าหมู่บ้าน วันนี้ เป็นป่าแบบท่านว่าป่าสงวนอุทยานแต่หมู่บ้านนี้ต้องเข้าใจว่ามันตั้งเป็นหมู่บ้านมาสามสี่สิบปีประมาณห้าสิบปีได้ที่อยู่แบบนี้ เดิมชื่อบ้านดงขวางนะเพราะมันอยู่บนภูเขา มันขวางภาษาบ้านผมนะเขาเรียกบ้านดงขวางแต่พอมาเป็นภาษาราชการเขาก็เปลี่ยนชื่ออีกชื่อหนึ่งครับท่านประธาน ด้วยความเคารพว่า ก็หวังนะผมก็หวังจะว่าทางมหาดไทยซึ่งเป็นถือเป็นพ่อเป็นแม่ของประชาชนละเป็นความหวัง ก็ท่านคงก็ฝากท่านว่าเข้าไปดูหนึ่ง ที่ผมว่าท่านบอกนี่แหละมันก็เป็นติดอยู่กับเงื่อนไข แต่เงื่อนไขตรงนี้ผมคิดว่าท่านจะแก้ไขได้เพราะในภูพานตรงนี้มันเป็นเขตที่ ไม่เป็นป่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเพราะเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรแล้วส่วนใหญ่เขาปลูกมันสำปะหลังเต็มหมดแล้วในหมู่บ้านเขานะที่ผมไปดูเป็นมันสำปะหลังหมดแล้วก็ป่ายางปลูกยางพาราทีนี้เรื่องกราบเรียนว่าในลักษณะที่ท่านพูดมานี่ กระทรวงทรัพยากรเนี่ย เขาก็ไม่ได้เคร่งครัดในจุดนี้เพราะมันเป็นหมู่บ้านที่เป็นบ้านแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นป่าอยู่ ส่วนถนนทางเข้าสองทางผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมมาทำทางนี้มันมันใกล้กว่าครับบอกถนนรัฐก็จะทำให้อยู่แต่มันไกลถนนสามกิโลห้าร้อยเมตรแต่นี้สองกิโล กับอีกแปดร้อยเมตร แค่มันมันต่างกันครับบอกแล้วตรงนี้เขาทำได้เพราะมันข้ามห้วยได้โดยสะพานแต่โน้นข้ามไม่ได้อีกข้างหนึ่งมันไกลน่ะ เพราะมันเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่เป็นลำห้วยใหญ่ปลายมันนี่กราบเรียนท่าน แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยว่า ยังไงก็ขอให้ท่านไปดูเขาหน่อย คิดว่าลูกหลานอ่ะมันผมไปดูแล้วก็สงสารเขานะ มีชีวิตอยู่แบบ แบบช่วยตัวเองเท่านั้นนะครับท่านประธานครับด้วยความเคารพเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้เนี่ยผมถามคำถามสุดท้ายที่เหลือว่า จากที่ท่านเนาะตอบมาท่านชี้แจงผมเนี่ย ท่านมีโอกาสที่จะทำให้มันได้ไหมครับ ทำได้น้อยมากน้อยหรือมาก แค่ไหนก็อยากให้ทำไปก่อนพอที่จะทำได้ใช้ท้องถิ่นน่ะมีอบตศักยภาพไม่มากเขาก็ทำถนนเนี่ยนะผมไปดูข้างในบ้านเขานะเขาก็มีถนนคอนกรีตเพราะชาวบ้านสองสามสายเขาก็ทำได้ละแต่ว่าทางเข้าหมู่บ้านนี่เป็นปัญหาใหญ่มันเข้าไม่ได้โดยเฉพาะหน้าฝนเข้าไม่ได้เลยเขาบอกลำบาก ต้องใช้รถไถนา ข้ามได้อันนี้เลยถามท่านว่ามีโอกาสที่ถ้าทางมหาดไทยจะเข้าไปดูแลจัดการให้เขาโดยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พวกผมไม่มีปัญญาหรอกครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการบริการสาธารณะไม่ว่าไฟฟ้าประปา ทั้งสิ้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรงนั้นเป็นคนดำเนินการทั้งสิ้น ท่านคงทราบในรัฐสภาก็พูดบ่อยๆว่ารัฐรวมศูนย์ก็ชอบที่จะให้ไปสั่งเขาเราสั่งเขาไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความริเริ่มของเขาโดยตรงเลยองค์กรปกครองท้องถิ่นที่จะทำแต่ถ้าเริ่มทำแล้วเนี่ย สิ่งใดที่กระทรวงมหาดไทยโดยกลไกก็คือผู้กำกับได้แก่นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถประสานงานอำนวยการทำให้ได้ก็จะดำเนินการให้คำตอบนะครับคือพร้อมที่จะทำดูแลพี่น้องประชาชนปัญหาของพื้นที่ก็อย่างที่เรียนแล้วว่า มันติดขัดที่ว่าเขาเป็นในพื้นที่ไม่ถูกต้องแต่ถามว่ามีหนทางทำได้ไหมมีหนทางทำได้ซึ่งผมก็ได้หาหนทางไปแล้ว เรื่องของเส้นทางก็เช่นเดียวกันเขาก็ต้องเริ่มต้นว่าจะทำที่ไหนอย่างไร เมื่อรู้ว่าต้องทำอย่างไรแล้วก็ต้องทำ อี เอ ก่อนเพราะโดยกฎหมายนะครับแล้วไปขอกระทรวงทรัพย์ทั้งสองส่วนเนี่ยผมก็จะใช้ทางกลไกมหาดไทยคือท่านอำเภอท่านผู้ว่าช่วยกันดูแลให้เกิดขึ้น เมื่อทำได้แล้วก็มาตั้งงบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบท้องถิ่นเองงบของของท้องถิ่นตรงนั้นนะครับเป็นอบต.งบของหรือเป็นเทศบาลตำบลก็ตามงบของอบจ.ถ้าทำได้ถ้าไม่ได้ท่านก็จะมีงบอุดหนุนท่านตั้งงบอุดหนุนได้นะครับของงบอุดหนุนก็ ถ้าเป็น อบจ.เทศบาลเมืองเทศบาลนครท่านทำตรงไปสำนักงบประมาณได้เลยนะครับถ้าเป็นเทศบาลตำบลอบต.ก็ผ่านกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็จะดำเนินการให้ เมื่อได้งบประมาณมาก็ดำเนินการแต่ในการนี้โดยเฉพาะเนี่ย ได้ให้สั่งการไปได้ให้ พื้นที่เนี่ยหารือกัน เรายังมีหน่วยงานอีกคือกรมโยธาธิการและผังเมืองที่สามารถช่วยได้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราแต่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนไปขอทำ อี เอ เอ ต้องใช้เวลานะครับแต่ขั้นตอนการทำเราก็จะไปเร่งรัดให้พี่น้องตรงนี้ ได้ได้ได้ถนนที่จะขนส่งสินค้าทางการเกษตรผลผลิตออกมา จะได้สัญจรได้นะมีไฟฟ้าใช้ก็จะทำรวมทั้งประปาหมู่บ้านก็จะไปดูให้นะครับว่าโดยภาพรวมคงจะรับทำให้หมดแต่พื้นที่ต้องเริ่มแล้วเราจะเป็นผมก็จะไปดูเป็นพิเศษให้นะครับโดยให้ทางกำนันโทษทีฮะนายอำเภอกับ กับผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะคนกำกับไม่ใช่มหาดไทยครับคือท่านผู้ว่ากับท่านอำเภอเป็นคนกำกับท้องถิ่น ไปดูให้ให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เมื่อพูดไปถึงโน่นก็ต้องพูดว่าต้องได้ นะครับ มีข้อแม้นิดหนึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้องอนุญาตให้เราใช้พื้นที่ได้ เราก็สามารถจะทำโครงการให้พี่น้องเขาได้ ใช้ถนนหนทางนะครับใช้ไฟฟ้าประปานี่ของเราทำเองก็คงจะไปดูว่าเขาทำได้ไหมมีแหล่งน้ำไหมงบประมาณพอไหมถ้าไม่ได้จะของงบประมาณจากที่ใดก็จะไปดูให้ครับเพราะเป็นเป้าหมายหมู่บ้านที่มีไม่ไปมีประปาบ้านคือเป้าหมายของกระทรวงมหาดไทยที่จะทำให้ให้มีขึ้นครับผมคงตอบเวลาเหลือครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านนิยมและขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะครับครับผมครับ ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับครับ จบกระทู้ถามที่ หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ